ใครที่อยากดูแลรูปร่างอยากหุ่น lean ดู firm แนะนำเบลโซ่ มัลติ แพลนท์ โปรตีนตัวนี้เลยนะคะ เป็นโปรตีนจากพืชที่ช่วยลดไขมันได้ดีมากดูแลสุขภาพจากภายในไม่มีไขมันพลังงานต่ำไฟเบอร์สูงช่วยให้อิ่มนานทานได้น้อยลงสารสกัดพรีเมียมนำเข้าจาก
ช่วย
ยู เอส เอ ค่ะ รวมโปรตีน ห้า ชนิดไว้ในซองเดียว ที่สำคัญมีโปรตีนสูงถึง
ที่
ยี่สิบเก้า กรัมจากถั่วเหลืองถั่วลันเตาข้าวเมล็ดฟักทองแล้วก็เมล็ดทานตะวันด้วยนะคะ คือจะบอกว่าอร่อยมากมีหลายสูตรให้เลือกเลย แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อเข่าแบบเป้เนี่ยแนะนำรสวานิลากล่องสีฟ้าเลยค่ะ สารสกัดมากกว่า สามสิบ ชนิดมีผงเยื่อเปลือกไข่ช่วยเพิ่มการยืดหยุ่นของเส้นเอ็น ลดข้อฝืดข้อตึง
ลด
แล้วก็ยังมีคอลลาเจน Type ทู ยู ซี ทู ที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและข้อต่อ แล้วก็ยังมีแคลเซียม แอล ทรีโอเนต ค่ะที่สารสกัดมาจากข้าวโพดเสริมสร้างความแข็งแรงให้กระดูกได้ดีมาก
ช่วย ดื่มง่ายไม่มีน้ำตาลตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นความดันเบาหวานไม่มีผลข้างเคียง เหมาะสำหรับคนที่อยากลดไขมันดูแลรูปร่างและดูแลสุขภาพไปด้วย ผู้สูงอายุก็ทานได้นะคะ
เปลี่ยนเลขบนตาชั่งลดไซส์แบบปลอดภัยท้าให้ลองเลยค่ะ